เจ้าเป็นคนทำผีขึ้นมาใช่ไหม
ฮะ ข้าจะทำอะไรผีได้
เจ้ารู้ว่าว่างฝูมาห้องเจ้า เพราะงั้นเจ้าจึงใช้วิชามารฆ่าเขา
จอมยุทธน้อยฟางข้าเข้าใจ การตายของว่างฝูทำให้เจ้าเสียใจมาก แต่ไม่ต้องถึงขั้นยัดความผิดนี้ให้กับข้ามั้ง
เจ้าคือมารโอสถ มีวิธีพิสดารมากมาย หากถูกใส่ร้ายจริง ก็กลับไปแก้ตัวที่สำนักไปชวนกับข้า
หากไปตอนนี้ ว่างฝูของเจ้าก็ตายเปล่า กระดูกคอเขาหักเห็นได้ชัดว่าถูกบีบคอจนตายเมื่อครู่ข้าก็นั่งอยู่ตรงหน้าเจ้า จะมีวิธีการอะไรหาจังหวะมาบีบคอเขาจนตายจอมยุทธน้อยฟาง หากเจ้ายังเสียเวลาอยู่แบบนี้ฆาตกร คงได้หนีไปแน่
คุณชาย ท่านจะเชื่อคำพูดลวงโลกของเขาต้องเป็นเขาแน่
หลีเอ๋อใจเย็น ไม่ว่าฆาตกรจะเป็นใคร ก็ต้องการหลักฐาน หากฆาตกรเป็นเจ้าจริง ข้าต้องล้างแค้นแทนว่างฝูแน่ ข้าจะให้โอกาสเจ้า ฆาตกรเป็นใคร
เรื่องนี้ข้าไม่รู้จริงๆ แต่บ่าวถูกฆ่าอย่างไร้สาเหตุ อธิบายได้ว่าเขาเป็นแค่ตัวล่อ แต่แค่พวกเรา หาเบาะแสนี้เพิ่ม ตอนนั้น จะต้องสืบสาวถึงต้นตอได้แน่